สวัสดีค่ะพี่น้อง อากาศฮ้อนๆ พี่พรพามาเลาะสวนป่าเก็บเห็ด สิเกิดบ่น้อ มาเลาะเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง เห็นพี่น้องเพิ่นไปเลาะสวนเพิ่นออกแล้ว สวนพี่พรสิออกบ่ บ่ออกค่ะพี่น้อง มันแห้งเนาะ นี่ยางนาพี่พรจะเข้าปีที่ 7 แล้ว สวยงามมาก เพื่อนๆ นี่เห็นปะ ฝีมือพี่พรปลูกป่า สวยงามอีหลีเด้อพี่น้อง ไปพี่พรสิพาไปเบิ่งไม้สัก อายุ 7 ปี ใหญ่เร็วพี่น้อง นี่ค่ะ สักทอง อายุ 7 ปี ทันใช้ทันขายพี่น้องเนี่ย 7 ปีถ้าว่านะ ทำเสาบ้านน็อกดาวน์ ทำเสาเถียงนาได้แล้วเด้อค่ะนี่ แต่ผู้ใดมีที่รกร้างว่างเปล่าเพื่อนๆ อย่าทิ้งไว้เด้อค่ะ ไปปลูกป่าไว้พี่น้องเนี่ย ไม้สักใหญ่ไวอีหลี ต้นนี้ก็ใหญ่มาก ใหญ่มาก 7 ปีได้อค่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็ใหญ่ ไม้สักอายุ 7 ปี อย่าลืมนะคะพี่น้อง ผู้ใดมีที่รกร้างว่างเปล่า อย่าทิ้งไว้ ไปปลูกป่าไว้ คราวเดียวก็ได้พึ่งพาอาศัยนี่ค่ะ ไม้สักทอง